มีเรื่องมาเตือนสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้บัตรเครดิตนะครับหลังจากมีผู้ใช้บัตรเครดิตเขาออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียระบุบอกว่าถูกตัดยอดจากบัตรเครดิตไปเกือบ 100,000 บาท โดยรายการค่าใช้จ่ายระบุบอกว่าเป็นการจ่ายเงินค่าโฆษณาของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเจ้าหนึ่งนะครับ
สิ่งที่คนใช้บัตรรายนี้เขาตั้งคำถามเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะกระบวนการที่เกิดการตัดยอดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นความล่าช้าของธนาคารเจ้าของบัตร เพราะว่าจะโทรไปอายัดค่ะ ธนาคารระบุว่าแม้ว่าจะแจ้งแล้วว่าไม่ใช่ยอดที่เธอทำรายการ แต่ธนาคารยืนยันนะคะว่าต้องรอเวลาทำการไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ Facebook ของผู้ใช้รายหนึ่งโพสต์ข้อความเล่าถึงกรณีถูกตัดยอดเงินจากบัตรเครดิตไป 2,675 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเกือบ 100,000 บาทค่ะโดยระบุว่าเป็นค่าโฆษณาของสื่อสังคมออนไลน์แพลตฟอร์มหนึ่ง ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่เคยผูกบัตรกับบริการนี้นะคะ หลังจากได้รับ SMS จากธนาคารและพบว่าเงินถูกตัดไปจริง จึงรีบโทรแจ้งธนาคารเจ้าของบัตรว่าไม่ได้เป็นยอดที่ใช้นะคะ โดยรับการตอบรับในการอายัดบัตรค่ะ แต่ว่าเรื่องยอดเงินต้องรอตรวจสอบในวันทำการ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ และต้องรออย่างน้อย 3-7 วัน ธนาคารถึงจะตามเรื่องให้ หลังจากโพสต์ขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมก็พบข้อมูลว่ามีคนที่ถูกตัดเงินในลักษณะเดียวกันเนี่ยใช้บัตรธนาคารรุ่นเดียวกัน และเกิดในช่วงเวลาใกล้เคียงกันอีกหลายรายค่ะ ซึ่งจนถึงขณะนี้ธนาคารเจ้าของบัตรก็ยังไม่มีแถลงการใดๆออกมา พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.ระบุค่ะว่าเหตุที่เกิดขึ้นอาจเกิดได้2กรณีคือ 1 อาจเกิดจากผู้เสียหายให้ข้อมูลบัตรกับมิจฉาชีพโดยอาจถูกหลอกลวงให้เข้าไปกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ปลอมหรือว่าแอปพลิเคชันปลอมหรือการให้บัตรเครดิตไปกับผู้อื่นเพื่อทำธุรกรรมการเงินแล้วก็ถูกนำข้อมูลออกไปใช้ ส่วนกรณีที่ 2 อาจจะเกิดจากการกดลิงก์ที่ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมหรือว่าลิงก์โฆษณาต่างๆที่ฝังมัลแวร์ดักรับข้อมูลซึ่งก็ต้องมีการตรวจสอบโทรศัพท์ของผู้เสียหายแต่ละรายโดยละเอียดอีกครั้งนะคะ ขณะนี้ตำรวจก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลทางการเงินโดยเฉพาะข้อมูลเลขหลังบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่าหมายเลข CCV 3 ตัวหลังบัตรค่ะหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมที่ไม่น่าเชื่อถือที่ต้องกรอกเลขดังกล่าวถ้าต้องการเข้าไปที่เว็บไซต์ไหนก็ให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ด้วยตัวเองเท่านั้น แนะนำนะคะว่าให้ใช้แผ่นสติกเกอร์ทึบแสงปิดรหัส 3 ตัวหลังบัตรไว้ใช้การจดจำแทนรวมถึงหมั่นตรวจสอบรายการบัญชีอย่างสม่ำเสมอถ้าพบสิ่งผิดปกติก็ให้รีบแจ้งไปยังสถาบันการเงินเพื่อทำการอายัดบัตรแล้วก็ปฏิเสธการชำระเงินค่าสินค้าหรือว่าบริการทางออนไลน์โดยทันทีค่ะ